นโอเคค่ะคุณแม่ค่ะนะคะได้แท้แน่นอนนะคะสำหรับคำกันนี้ทยอยกันไปเรื่อยๆยาวไปเรื่อยๆโอเคค่ะ เดี๋ยวเอาก่อนล่ำเพื่อชีวิตก่อนเนาะเอ่ยเนาะ โอเคค่ะ วันไหน พี่ ว่างๆแวะมาบ้างหน่อยเป็นไร ให้เห็นใจ คนคอยผู้ห่วงหาน้ำอาย บอกขอหลายเดือนหนึ่งมาเพียงครั้ง ขอมีหวังได้หรือไป ถึงของยองบ่ใหญ่ ฉันมีตำแหน่งหน่อย ก็มีอายแม่นดังกันเดนอ นอชาย อาลุกขึ้นย้อนขึ้นย้อนค่ะพี่น้องด้านหน้าเวทีในรอบนี้นะจ๊ะ เห็นใจฉันบ้างว่างไหมสักวันขอเวลาให้ฉันให้ฉันบ้างได้ไหมแม่มาเยี่ยมเยือนเพื่อเป็นกำลังใจ อย่าตัดเยื่อใยไปลับแล้วไม่กลับมา หลบหน้าตาเรือพันยาตัวขอทุนหัวจึงไม่ยอมเห็นหน้า ให้ฉันบ้างขอเพียงบางเวลาหนึ่งเดือนผ่านมาครั้งสักคืนก็ยังดี เป็นอย่างพี่มาป่ามาปล่อยเป็นอย่างพี่มาป่ามาปล่อยให้น้องคอยจักวันใดสว่างก็ทางไอแม่มาอยากพ่อหน้าพวกเพิ่นเต็มมุกเลยต้องมาทนถูกผู้เดียวแรงเศร้า รักพวกเขาแสนเศร้า ดวงใจ จะทำยังไงเมื่อมันเป็นไปแล้วแอบขโมยเขากินเหมือนแมวสิ้นมีแววปลาย่างไม่มาค้างคืนดึกเดินฉันนอนโศกเศร้า ป่านี้เขาคงกอดเมียกอดโลก รู้ดีว่าเราทำไม่ถูกแต่ความพันผูกนั้นมันยังฝังใจ เฮ้ยเฮ้ย มาพอให้ดีใจน้ำแน่มาพอให้ดีใจน้ำแน่ได้มาแวะผู้ได้ถามเดินยามเมินหน้าในนี้น้องผู้นี้ยังอยู่บ่ทันไตถึงบ่มีสิไลให้เราพอกันบ้ วันว่างนั้นมีบ้างไหมพี่ ให้ฉันมีสิทธิ์บ้างเป็นไร ถึงเป็นน้อยก็ไม่แปลกใช่ไหม รักและพอใจเรียกว่าเมียเหมือนกัน ความสำคัญฉันยอมลดตัวใครว่าชั่วรักผัวชาวบ้านทนอดกลั้นอยู่อย่างทรมานถูกประจานเมียน้อยก็ยังคอยคุณ โยอีแม่โย หัวใจวนยำนั้นมาเวหัวใจวนยำนั้นมาเวอุกจะได้อกตะวันเพิ่นวังสิมีบางบ่รอได้แต่รอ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 ได้แต่รอรอแล้วรอแล้ว นอนรอผัว คง มาแสนกลม วันงานเทศกาลผ่านมาแค่ปีกว่าๆไม่น่าลืมกัน ในงานวันออกพรรษา สัญญาว่าจะรักมัน จุดธูปเวียนเทียนร่วมกัน อธิษฐานจะรักมันพี่โรม พี่มีของขวัญให้มาเป็นผ้าเช็ดหน้ากับโบผูกคอ พี่ผูกโบให้น้องตามองว่าสวยคำชม น้องอายหน้าแดงนางกลม เราสายตาคมเมื่อพี่จ้องมอง ผ่านงานวันออกพรรษา หันมาสีหน้าไม่พอง สัญญาไม่เป็นสัญญา พบดอกฟ้าเลยลืมดอกฟักทองไม่หันมาเลี้ยวเกี่ยวของ โบผูกใจน้องเป็นโบรักสีดำ ลืมคำมันสัญญาบอกว่าลืมคำมันสัญญาบอกว่าออกภาษาหน่อยแล้วสิขอน้องแต่งงานลืมสวรรค์สิขอแต่งไปเอาบทสำเนาสำนวนมวนหูฟังแล้วเสียงยังแมวติดหูน้องอยู่เสียงยังแมวติดหูน้องอยู่คำพี่บอกให้หูฟังแล้วสนใจผูกเราไว้โบรักสีดำเลยว่าจะจำเอาหัวใจใช่นั้นถึงวันนั้นไม่ใช่มาจะไม่เห็นหน้านึกว่าความฝันจะมองหนุ่มไหน ก็ไม่เหมือนหนุ่มคนนั้นมีหนุ่มเข้ามาติดพันแต่ว่าฉันไม่มองสายตาว่าน้องหญิงที่จริงแล้วไม่ใช่หรอกนะด้วยใจฉัน รักมันไม่เสื่อมศรัทธายังจำคำมั่นสัญญาตราบชีวานี้ยังจดจำ บอกก็บ่ผูกผมเป็นปมหัวสีชมพูแต่บ่ผูกใจหนูทำไมล่ะเป็นโบสีดำผูกไม่มีทางแก้รักแท้ก็คงไม่จำเพียงครึ่งข้อครึ่งคำคำสัญญายังหาไม่เจอ คนใครก็ละเมอหาว่าเวคนใครก็ละเมอหาว่าเวอกเจได้มันย้ำคิดนอนน่ะสิไปท่าอยู่ใส่นอนมาได้ไปรักต้องกินน้ำตาดินต้องมอนบอดนอนยังเปื่อนจากเดือนเคลื่อนไปเป็นปีสิ้นปีก็ไม่มีความหวัง อักษรรักก็ผ้าเช็ดหน้าก็ยังปักรูปหัวใจปากกลางหัวใจคู่ดูช้ำทุกคืนของฝากจากเขาให้เราว่ารักหมดใจ แต่ทำไม ใจเขาไม่รักคนอื่นโบหกผมภาชนะน้องขอส่งคืนเอาไปให้ยิงคนอื่นสำหรับน้องไม่ต้องมาสอน รักบนความเจ็บความช้ำรักบนความเจ็บความช้ำว่ารักสีดำทำน้องมองมนสมทุกคนหลอกวัดให้เกียงเสียงว่าว่าจะจำน้องให้ซ้ำคนโสดต่อใจ หักของลงคอย หัวใจกลุ่ม ส่งผลงานกระลองกระลำตามคำของคุณแม่ค่ะ ใส่นี่ใส่สินพี่น้องในรอบนี้ก็แล้วกันค่ะ งานดอกไฟเมืองเลยเราได้เจอกันผู้สัมพันธ์รักแน่ ยังจำได้ไหมแฟนพี่ทำจีบน้องต่างจ้องมองตากัน นั่งดูหมอลำหน้าหนาวทอสนาให้กัน คิดถึงพี่ทุกวันหนุ่มเมืองเลยพี่เคยเอาใจ งานดอกไฟปีนี้เห็นพี่มากับพันยาลูกติด น้องได้แต่ยืนคิดไม่กล้าทักกลัวเป็นฟืนเป็นไฟ หากพี่จะทัก พี่รักก็กลัวเมียน้อยใจ พี่สัญญาทำไม ไม่แน่จริงร้ายกว่าลิงนอกคนร้ายกว่าลิงนอกคน ฟอนคนสวยฟอน เสียแห้งนั่งเดินเดินเดิน เสียแห้งนั่งเดินเดินเดินมาลงพบวันมาพ่อไอพี่กับสง นี้ทวีเหมือนเท่าเห็นเจ้าแห่งตมตัดประมุมถึงพี่มีเมียเข้มปันเกิดรักใครมันซึ้งเข้มปันหนึ่งหัวก้อยหัวเหิมกินมาเองเพิ่มเติมแน่นว่าโซ งานดอกไฟมั่งเลยเห็นเขาจับแขนเดินของแฟนหลายคู่ เขาเขาชมเมียงูดูรถไต่ทางน้ำตาพังไหลร่วง งานดอกไฟปีนี้ หนาวมากอยากได้แฟนมาควง เขาไม่รักไม่ห่วงไม่จีบเราเพราะว่าเขามีเมียเพราะว่าเขามีเมีย ฮิฮิฮิ ปีกายไอเคยเสือเสือปีกายไอเคยเสือเสือกับผ้าถุงฝากน้องสำตองแถมกระโปรงสวยๆดอกฟ้าปีหน้าอยากเที่ยวงานเสือลูกตาในน้องกินไหลห่วงเสือลูกมวยน้องกินไหลหน่วยเสือกระบวยให้ไปตักตะแมงรักคนตะแพงก็แค่น้อง ก็แค่น้องเอ้ยเอ้ยนี่ละเด้อ ขอบคุณพี่น้องด้านหน้าเวทีผู้โยยอนฟอนซอยกันในรอบนี้ เตยล่านาเฟสสลับซับเปลี่ยนผลงานเพลงฝากตอนพี่ตอนน้องนะคะจากสองสามผลงานเพลงในรอบนี้เดี๋ยวนะคะมีศิลปินรับเชิญจากทีมงานเจ้าภาพนะคะเดี๋ยวอีกสักครู่นะคะจะเจอกับทีมงานเจ้าภาพขึ้นมาร่วมสนุกกับพวกเราบนเวทีในค่ำคืนนี้นะคะ เฮ้ยเฮ้ย น้องแท็กไล่สดได้ไหมแท็กไปให้อายได้โหในมือที่ไอมีคู่กินนมผู้แขนป้อนไข่คนที่กำลังไล่สดคือคนที่อายทิมไปงานแต่งไงมาบ่ไหวอัดคลิปห้องไห้ลำลา หน้าเฟซคือหน้าเวทีมีฤทธิ์ดีกรียอมใจอยากฟังเสียงลำก่อนใดคอมเมนต์มาได้ขอมาหมอลำน้ำหมอลำหน้าเฟซไม่เห็นให้มีน้ำตาหากฝนบ่ลงจังหวะคลิปหน้าสิขอแก้ตัวไหม ขอให้อายมีสุขสมังฮักกันมันแก่นอิจฉาแฟนในเด้ผู้นั้นคนในห่มนอนคงเป็นย้อนเป็นย้อนน้องบ่มีบุญเข้ามาล้นเอาไปผู้เสียใจคือน้อง ก่อนนี้ซื้อว่าเตยลานะเฟ ก่อนนี้ซื้อว่าเตยลานะเฟที่จัดให้เป็นพิเศ สำหรับคนแพ้ทั้งหลายกดหัวใจรัวๆให้คนถึกตัวแน่อายสมปีสังวานงานกินองทางออนไลน์ให้จื้อให้จำเด้อใจ อย่าหักไผง่าย อีกเด้อ โอเคค่ะ เพลงละสีบาทน้องผู้สาว ฮิฮิ ขอบคุณค่ะ อยากแท็กในอายได้เห็นคนเจ็บมันเป็นจังใดมือสีวันนั้นของไอคือมือกับใจน้องเจอบ่แช่กับบ่ว่าอายเอสิเก็บหักไว้เสมอน้องการันตีแล้วเด้อเฮาจบอย่างเป็นทางการ ก่อนนี้ชื่อว่าเตยลานาเฟน ก่อนนี้ชื่อว่าเตยลานาเฟนสิจัดให้เป็นพิเศษสำหรับคนแพ้ทั้งหลายกดหัวใจรัวๆคนถึกตัวแน่อายสมปีสังวานงานกระดองทางออนไลน์ให้เจอให้จำเด้อใจ อย่าหักไผง่ายอีกเด้อ เตยละเตยละนานเตยละเตยละนานใหญ่มันละมาอยู่หน้าเฟซแชะให้ดังไปทั่วประเทศที่คนอื่นแพ้อยู่ตรงนี้ละไอละทีละทั้งน้ำตาเชิญโอรากับเขาเถิดนอ ลาใจหน้าจอก่อนเด้ออาย ก่อนเด้อ อาย ฮิตฮิต พาไหมอายเริ่มผัวมาจากสองผลงานเพลงค่ะ ช่วงนี้ส่งผลงานเพลงฝากพี่ตอนน้องดานาเวทีอยู่ย้อนฟอนน้ำกันมวลน้ำกันในรอบนี้จ้า เฮ้ยเฮ้ย จากคนสวยจ้า งานผ้าไหมที่เมืองขอนแก่นดอกคุณเสียงแคนน้องยังจำได้เสมอชนร้านโอท็อปผ้าไหมจากหลายอำเภอร้านเฟอร์นิเจอร์ไอยังพาน้องชมดู งานผ้าไหมปีไก่ทันวาซื้อนาฬิกาใส่แขนให้น้องเรือนรู้ซื้ออินทผลัมก็ร้านนั่งกินเคียงคู่ ชมหมอลำหมู่ในงานไอ้พานางโช ฮึบฮึ อกตมเราเที่ยวงานมาไอช้ำใจเราเที่ยวคนแก่ไอเปลี่ยนเราผู้ใดควงแขนพี่กายไอควงแขนน้องปีห้องสั่งในควงกันไปเที่ยวเห็นตั้มตายหอมกันกอดเกี้ยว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 เขาลืมน้องรักสลาย งานพาไม่เคยไปด้วยกันไอคงลืมมันสองเรานั่งเบิ่งเดือนง่ายเราคนไอเด็ดเน็บห้อยน้องปีกายรักมาสลายงานไม่ปีนี้น้องเรา บอกรักที่ไดโนเสาร์ผู้เวียงน้องยังจำได้ บอกรักอยู่ที่งานใหม่ปีไกลไอ้จำไม่ได้โลกนั้นเป็นมาได้แต่งกับพี่เขาเรื่องนี้เรื่องใจไอ้ซ้อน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 ได้นอนให้รักสลายเขาได้กายขาไอ้ก่อนนางขอเดินหลีกทางให้เขาสอนให้เขาสอนเออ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 ละเด้อ งานพาไม่เคยไปด้วยกันไอคงลืมวันสองเรานั่งเบิ่งเนือนง่ายดอกคนไอเด็ดเน็บหูให้น้องปีกายรักมาสลายงานไม่ปีนี้น้องเรา ฮึบฮึบ บอกรักที่ไดโนเสาร์ผู้เวียงน้องยังจำได้บอกรักอยู่ที่งานใหม่ปีไกลไอ้จำไม่นั้นโลกนั้นเป็นมาได้แต่งกับพี่เขาเรื่องนี้เรื่องใจไอ้ซ้อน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 ได้นอนให้รักสลายเขาได้ไกลขาไอ้ก่อนนางขอเดินหลีกทางให้เขาสอนให้เขาสอนเอ้ยเอ้ยละเด้อ ขอบคุณนะเวทีพี่น้องวัสดุสุคนค่ะขอบคุณความมนความซื่นในรอบนี้ ใส่นี่ใส่สินสาวสวยรางวัลนำใจนานาเวทีในรอบนี้ผัวมาผัวมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เสียงปืนยิงขึ้นฟ้าเป็นสัญญาณว่าเขาต้องจบ เมื่อผัวน้องมาพบความสัวที่เขาได้ทำรีสอร์ทจะลุกเป็นไฟเพราะน้องกับไอ้ต้องตายชดใช้กรรมยอมรับทุกการกระทำ และจำนนต่อหลักฐานย้อนความมีแหง บ่แบ่งและปราณีไผเจ้า มีพวกก็ยังสัวได้ จังใดกันนี้บ่ทัน ก็ย้อนน้องเหงากระเทิงว่าเขามีใจตรงกัน จึงเกิดความสัมพันธ์ลับลับแต่ฟ้าก็เห็น สิหลีกเว้นทางใดโนแม่โอ้ยสิหลีกเว้นทางใดโนแม่ผัวโตเป็นเป็นแท้แท้เพิ่นมาแล้วเรื่องเฮาโอ้อังอังสิรอสิเฮ็ดจังใดบุญยุคอ่อนหลายสร้างไว้แท้นอเอ แก้โตไปตีตอนแก้ผ้า เขาสิขาโหดทิมแม่นคักซอเหตุผลฟังบอกขึ้นดอกรับรองจังใดน้องก็ยอมทุกประการทันใดผัวก็พังประตูห้อง เอาปืนจ้องขมับน่าสงสารถามว่าสู้เอากันโดนไปความสัมพันธ์น้องเลยกลั้นหายใจต่อไปว่า ถ้าไอ้นี่เป็นสามีที่ดีเนาะโอ้ยถ้าไอ้นี่เป็นผัวที่ดีเนาะคงสิบ่พบพอจังสิไม่แน่นอนลองคิดย้อนว่าไอ้เฮ็ดอีหยังเคยมาดูแลลูกเมียอยู่บ่ไอถึงตีให้เฮ็ดดีกับไปแต่กินสุราเมาปีก็ไว้เว้นแต่ละวันเป็นไอ้นั่นสิทนอยู่ดอกแนวใดน้องไว้ขอชีวิตอย่าเห็นเลยดอกคนดี ผัวมาผัวมาก็ดีแล้วสิได้มีแนวแจมแจงกันเสียที ผัวมาผัวมาจะได้รู้ ว่าชีวิตคู่ของเฮามันยากอีหลีกันน้องมันเขี้ยวน้องมันสัวมันบ่ดีแน่ปืนมาพี่อย่าไปเฮ็ดเขามาขาน้องนี่อย่าไปเฮ็ดเขา เอาโตเข้าไปบังกระสุนของพี่โอ้ยเอาโตเข้าไปบังกระสุนของพี่ให้มีสติตั้งคิดยังแม่นชั่วขาวยอมยอมเจ้าผิดคักที่ทำไปผิดที่แต่งกับชาย ที่บ่เป็น นกคนแท้ ฮิฮิ สาวน้ำพองห้องไห้จังเรื่องผลงานก่อนค่ะ จบผลงานก่อนรับก่อนนี่นะคะเรียนเชิญทีมงานเจ้าภาพนะคะที่อยากร่วมสนุกนะคะมารอด้านข้างเวทีเลยนะคะ แฟนของฉันเป็นคนสีแปลกๆหน้าเหมือนแค่ตากลมผมยาวผิวพรรณก็เป็นสีขาวๆความสูงความยาวร้อยแปดสิบพอดี หุ่นบางร่างเพียวลองช่องใส่สร้อยทองสิบบาทพอดี ดูอย่างไรเขาก็มีราศียี่สิบห้าพอดีอายุพอประมาณ วันแรกไปเจอกันที่บ้านเขามาในงานเข้าภาษาน้ำพอง บรรยากาศทำไมสองต่อสองสบตายืนมองเขาจะกล้องไรเอา จากนั้นเขามาทวงเขามาจีบฉันพาเขารีบไปบ้านไม่นาน เห็นพ่อแม่เขาก็บอกสงสารเขามีการงานอยู่ที่กทม ความเร็วจอสิมาขอตั้งไหลเถื่อความเร็วจอสิมาขอตั้งไหลเถื่อซุ่มพ่อแม่โพดเสื้อกับฟังเนื้อเสื้อใจ จนมาได้มาเที่ยวงานใหม่พักบางตัวเพื่อใจปล่อยให้เขาลวงเล่นเขาชมเล่นอยู่โหเต้นแต่หัวคำเขาเดาเล่นเขาเดาเล่นเขาเดาเล่นอะเดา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  เขาชมเล่นอยู่หัวเต้นแต่หัวคำถูกเขาทำปนปีเดี๋ยวนี้ผ่านไกลจนว่าได้เวลาลวงตีสามจนถึงยามสิเมื่อจังหวัดจอนมาเออ นั่งตบยังรุ่งเช้าจนตีห้า ผ้าเช็ดหน้าซ้ำน้ำตาจนเปียกเพอแฟนฉันนั้นจะมารับตอนกลางคืนตะวันขึ้นทองปะโปงหกโมงตรงเรือรถเก่งเขาไม่มีทางออกจอดข้างนอกเฮือนสลับกลับไม่ไหว ฉันคิดแปลกเลยลุยแหลกตามเขาไปหาที่ไหนก็ไม่มีวี่แววจนหลงห้องสาวน้ำพองคนสาจนหลงห้องสาวหมอลำคนสาน้ำตาไหลอาบหน้าของข้าผู้บารวยไผสีช่วย สีช่วย สีช่วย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  ไผสีช่วยออกค่าโดยสารสาวน้ำพองมางานลงนั้นเลยไปไอ้เทกลุ่มเขาสุมกันมาโหมานำแฟนผู้โกเขาโซเทียมซ้ำแมวเห็นหงแล้วน้ำพองอยู่ทางใดเอามนทินงานใหม่ ได้กอมใจ ดอกขึ้นบ้านดอกขึ้นบ้าน ขอบคุณขอบคุณพี่น้องนะเวทีในรอบนี้ค่ะเดี๋ยวโอ้ยหาบัจอดบัดเศร้าสะก่อนนะคะเดี๋ยวมีทีมงานทางเจ้าภาพอยากร่วมสนุกกับพวกเราบนเวทีนะคะ ปรบมือสวดให้เจ้าของเจ้าบ้านหนึ่งค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณพี่น้องด้านหน้าเวทีในค่ำคืนนี้